Swimming ลู่ที่สามยาดาวันราชมงคล ลู่ที่สี่พิชยานันท์บ้านบุญ ลู่ที่ห้าเปรมศินีบุรีรัมย์สวิมมิ่ง ลู่ที่หกมนทิตาราชมงคล ลู่ที่เจ็ดรัชยากรอุบลราชธานี ลู่ที่แปดอิสราพรสุขานารี
Take your mark.
ชุดนี้มีด้วยกันแปดคนนะฮะ
รับรายงานตัว
เตรียมรายการไหลโอ้โหลู่ที่เจ็ดเหลื่อมมากับลู่ที่สี่นะครับลู่ที่เจ็ดนี่ก็จากอุบลนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรับรายงานตัวรายการที่สองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เก้านะครับ
ลู่สี่จากบ้านบุญ เป็นเจ้าภาพ ลู่ที่แปดนี่ ลูกน้องครูโอนะฮะลูกน้องครูโอ แล้วมาดูนะครับ ระหว่างอุบลกับบ้านบุญ
ขออนุญาตรับรายงานตัวนะครับ รายการที่สองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เก้านะครับ
บ้านบุญนี้ก็อยู่สุรินทร์นะฮะสุรินทร์กับอุบล แต่ว่าตอนนี้ก็มีลู่ที่สามนี่ขึ้นมานะครับลู่ที่สาม ครับราชมังคลา
ขออนุญาตรับรายงานตัวรายการที่สองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เก้านะครับทีมผลัดสี่คูณห้าสิบ ทีมชายทั้งหมดนะครับสองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เก้านะครับด่วนเลยนะครับ รายการสองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เก้า
อ้าวลู่สี่ลู่สี่มาแรงลู่สี่มาแรง บ้านบุญบ้านบุญเข้านะครับ
รายการที่สองศูนย์สองพี่ตายหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุสิบสามปีหญิงชุดที่หนึ่ง